สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับรายการด้วยความร่วมมือครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับคำว่าคุณธรรมถือได้ว่าเป็นพลังแห่งความดีครับและเรื่องราวนะครับของความดีนั้นก็สามารถที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับตัวเราได้อย่างมากมายครับไม่ใช่เพียงแค่สร้างความสุขให้กับตัวเราได้ในด้านดีเท่านั้นนะครับแต่ว่าในด้านสังคมเองถือได้ว่าหากในสังคมนั้นมีพลเมืองที่มีคุณธรรมแล้วก็นำคุณธรรมในจิตใจของตัวเองนั้นสร้างขึ้นมาเป็นพฤติกรรมแห่งความดีก็จะช่วยให้สังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่ดีมีความสมัครสมานสามัคคีอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับที่น่าสนใจก็คือหากมีปัญหาเราสามารถที่จะรวมพลังในการแก้ไขปัญหาและจับมือกันในการพัฒนาให้ปัญหาต่างๆนะครับเป็นปัญหาที่หมดไปแล้วก็ทำให้บ้านเมืองนั้นดีขึ้นมาได้ครับวันนี้เป็นเรื่องราวครับของคุณธรรมที่น่าสนใจครับเป็นคุณธรรมที่ทำเพื่อแผ่นดินไทยทำเพื่อสังคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยครับกับอาจารย์ปณิธานสืบนุการครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทปณิธานเพื่อแผ่นดินจำกัดครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกอาจารย์ครับเพราะว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีความรู้มากมายแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะทำความรู้จักกันก่อนครับว่าบริษัทปณิธานเพื่อแผ่นดินเนี่ยเราทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับอาจารย์
บริษัทปณิธานเพื่อแผ่นดินจำกัดนั้นนะครับตั้งมาด้วยอุดมการณ์ที่หล่อหลอมรวมจากเพื่อนๆนะครับที่มีเจตจำนงแน่วแน่ในการที่เราจะทำอย่างไรในการที่จะทำให้สังคมดีขึ้นโดยอาศัยความเชี่ยวชาญของวิชาชีพของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบการบริหารคุณภาพการพัฒนาองค์กรแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ ครับ ครับ
เพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงของทางด้านของการบิน
ครับ
เราจึงมีการร่วมพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมทางด้านของการบินเพื่อชุมชนเพราะว่าเราเชื่อว่าเรามีสนามบินแล้วจะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นดีขึ้นเป็นต้นครับ
ครับ แสดงว่าเราเชื่อมโยงกันนะฮะบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าสนามบินหรือว่าการบินจะไปเกี่ยวข้องอะไรในภาพใหญ่ของประชาชนได้แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้
ครับ ครับ
ครับคนนี้เนี่ยคำว่าสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาสร้างองค์กรนี้ขึ้นมาด้วยอุดมการณ์ ของกลุ่มที่อาจารย์ได้รวมตัวกันขึ้นมานะฮะตรงนี้เนี่ยอยากให้อาจารย์บอกสักนิดนึงครับว่าอุดมการณ์ของเราเนี่ยคือรู้สึกอย่างไรครับที่เราอาจจะต้องทำอะไรเพื่อแผ่นดินเพื่อชุมชนนะฮะ
ครับ เริ่มต้นจากตัวเองก่อนนะครับว่าการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะครับว่า
ครับ
เราจะต้อง ทำในสิ่งที่เราแตกต่างไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
เพราะว่าเส้นทางในการที่เราจะเดินเนี่ย
อืม
มันเป็นเส้นทางที่ยากลำบากมาก ทุกคนย่อมหาแนวทางชีวิตที่จะสบายเพื่อความสุขเป็นจุดเริ่มต้น
อืม ครับ
แต่ตัวผมเองเนี่ยนะครับเลือกเส้นทางแล้วว่า จะใช้ชีวิตเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
อืม อืมมันต้องเกิดอะไรขึ้น
เอาล่าสุดเลยว่าการที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
ถึงได้มีมุมอย่างนี้ ครับ ฮะ
เราได้รับ การดูแลการส่งเสริมการสนับสนุน จากผู้คนมากมายจากพ่อแม่ของเราจากครูบาอาจารย์ของเราจากสถาบันการศึกษา
ครับ
และก็อีกมากมายเลยนะครับสังคมชุมชนและที่สำคัญที่สุดคือประเทศชาติ
อืม
ผมไม่อาจจะตอบแทนบุญคุณทุกคนได้
ครับ
แต่ผมเลือกที่จะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเป็นการทดแทนครับ
อืม
ล่าสุดเลยครับผมได้รับการติดต่อ ให้เข้ามาออกรายการ
ครับ
ในระหว่างที่ผมนอนอยู่ในโรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์ในการที่ผมผ่าตัดเอาซีสต์ออก
อืม อา
ขนาด5 กิโลกรัม
อืมโอ้โฮคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะ
แล้วเกี่ยวข้องยังไงครับ
เออครับ
เกี่ยวข้องยังไงกับคุณธรรม
ครับ
ผมได้รับพระ นะครับพระภิกษุสงฆ์ดูแลผมผมไปเยี่ยมดูแลพ่อแม่ของผม
อืม
20 ปีในการเดินทางผมได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ผมศึกษาในหลักสูตรนักบริหารระดับสูงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ที่เป็นหลักสูตรสูงสุดเป็นประธาน หลักสูตรนักยุทธศาสตร์สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ
ครับ
และที่ภาคภูมิใจที่สุดคือผมเป็นจิตอาสาพระราชทานนะครับในช่วงที่ถวายพระบรมศพ
อืม
แล้วก็ ผมต้องขอบคุณทีมโรงพยาบาลสุรินทร์ที่ช่วยรักษาชีวิตของผม
ครับ อืม
ให้ผมอยู่รอดให้ได้มาพบและก็ให้ได้มาบอกเล่าแรงบันดาลใจ
อืม
ให้กับทุกท่านที่ฟัง
คือหนึ่งเลยในความเป็นจิตอาสาของเราเนี่ยทางศูนย์เองติดต่อมาเพื่อที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวในความเป็นคุณธรรมของเราเนี่ยในขณะนั้นคือเราเจ็บป่วยอยู่
ใช่ครับ
แล้วซึ่งก็แหมผ่าตัดนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องเล็กๆใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ตัดสินใจเลยว่าจะต้องมาถ่ายทอด
ครับ
ครับคราวนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์เล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยมันเปรียบได้กับเรื่องราวของว่าความกตัญญูรู้คุณเนี่ยในสิ่งที่ดีงามด้วยนะครับมันตอบกลับมาสนองกลับมาให้กับเราอย่างไรบ้างครับ
ในยาม ที่ตนเองเนี่ยเผชิญกับความยากลำบากที่สุดของชีวิตก็คือร่างกาย
ครับ
เรายังได้รับการดูแล จากทีมโรงพยาบาลสุรินทร์ซึ่งเราเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินต้องกราบขอบพระคุณมาก
ครับ
เราดูแลอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา เราได้พระภิกษุสงฆ์ให้นิสิตมจรวิทยาเขตสุรินทร์ส่งนิสิตมาช่วยดูแลของเรามาช่วยเฝ้าไข้เรา
ครับ
ในยามที่เราต้องการผู้ที่ดูแลที่สุด เพราะว่า2 อาทิตย์ที่อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นช่วงที่ยากลำบากที่สุด
ครับแล้วเป็นภาวะฉุกเฉินด้วย
ภาวะฉุกเฉินด้วย
อา ครับ
ไม่งั้นผมจึงอยากจะบอกว่าถ้าเราหมั่นทำความดี โดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนสักวันหนึ่งไม่ว่าจะเป็น ผู้คนที่เราเห็น
ครับ
แล้วเขาก็เห็นเราเนี่ยนะครับเขาก็ยอมรับเราสร้างแรงบันดาลใจและอุปถัมภ์ค้ำชูเราให้เรามีกำลังใจถึงทุกวันนี้ได้ครับ
เนี่ยแหละครับเขาเรียกได้ว่าเป็นอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมเปิดรายการนะครับผมบอกว่าคุณธรรมนั้นคือพลังแห่งความดีอาจารย์ตอบได้ชัดเจนเลยว่าพลังแห่งความดีพลังแห่งการมีคุณธรรมนั้นก็ย้อนกลับมาในภาวะวิกฤตของชีวิตของตัวเราเองได้นะครับคนนี้เนี่ยผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าคนที่มีคุณธรรมคนที่มุ่งหวังที่อยากจะให้สังคมนั้นเกิดความดีขึ้นมา ทุกคนก็อยากมาเป็นจิตอาสาในการพัฒนาสังคมหรือว่าในการมาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับจุดเริ่มต้นของอาจารย์นะฮะเรามีอุดมการณ์แล้วแต่ว่าการวางแผนการขับเคลื่อนการทำงานของเราเนี่ยครับเราต้องวางแผนอย่างไรบ้างครับเพื่อที่จะให้เกิดแรงบันดาลใจหรือว่าเกิดผลที่ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดสำหรับสังคมเนี่ยครับ
เวลาที่เราจะทำอะไรนะครับโดยเฉพาะในการที่เราเป็นนักบริหาร นอกจากบทบาทของนักบริหารเราก็คือคนธรรมดา
ครับ
คนคนหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าผมติดดินมากๆเราไม่ดูเรื่องของความรู้แต่เราใช้ความรู้ที่ใกล้ชิดประชาชนได้
ครับ
วิถีของเรา ผมทำเป็นโมเดลหนึ่งขึ้นมาที่ผมเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อ5
ครับ
ปีที่แล้วในการที่จะกำหนดบทบาทชีวิตของผมครับว่าเส้นทางชีวิตของผมเมื่อเลิกเดิน ไม่ได้สุขสบายครับ เพราะเราจะต้องเผชิญกับคำว่าเราทำ โดยที่เป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ
อืมครับ
ซึ่งอาจจะแตกต่างจากคนทั่วไปในสังคมของเรา
ครับ อืม
แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราพบว่า เราสามารถเป็นหลักให้แก่ผู้คนได้และวันนี้ก็คือสามารถที่จะร่วมสร้างแรงบันดาลใจได้การทำกิจกรรมเพื่อสังคมคำว่ากิจกรรมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นบอกว่าใครๆก็ทำได้แต่การชักชวนจิตอาสาซึ่งหลายท่านที่เราชวนไปทำจิตอาสาในครั้งเมื่อเวลาที่ประชาชนกราบพระบรมศพนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ผมต้องเรียนว่าทุกเสาร์อาทิตย์ทั้งปีครับ ที่ผมไปช่วย
ครับ
นะครับในเรื่องของอาหารการที่ใช้ความรู้ในเรื่องของวางแผนยุทธศาสตร์ให้ระดับกรมระดับกระทรวงหรือแม้กระทั่งศูนย์แพทยศาสตร์ระดับชั้นคลินิกนะครับหรือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ครับ
นะครับและเรื่องของการบินสปสช.แล้วก็หน่วยงานต่างๆตรงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าผมยึดหลักในเรื่องของการสร้างคน
อืม
สร้างสังคมและสร้างชาติ
ครับ
สร้างคนเนี่ยผมขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งโดยจิตวิญญาณความเป็นครูของผม พ่อผมเป็นครู
ครับ
แม่ผมเป็นพยาบาล เราอยู่บ้านพักครูเล็กๆที่โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด จังหวัดสุรินทร์
ครับ
ผมเห็นสังคมที่ มีความเหลื่อมล้ำสูง และผมก็เอาส่วนนี้เนี่ยเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อน และสุดท้ายคำว่าสร้างชาติก็คือผมเป็นผู้ที่นำเสนอในเรื่องของตำบลปลอดภัยในปัจจุบันก็คือเป็นตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนครับ
อืมครับอันนี้ก็เขาเรียกได้ว่าปูพื้นฐานมาจาก1เลยอุดมการณ์2เลยคือเราเป็นนักบริหารอยู่เราด้วยก็มีการจัดการวางแผนเพื่อที่จะให้งานที่เราจะทำเพื่อแผ่นดินนั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จไปได้นะครับคราวนี้เนี่ยมาดูกันที่เรื่องของสนามบินนะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกไว้นะครับว่าแล้วประชาชนเองเนี่ยเขาได้อะไรจากสิ่งที่เราต้องการที่จะตอบแทนคุณให้กับแผ่นดินนะครับ
ที่ผมยกตัวอย่างสนามบินเพราะว่า
ครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่เล็กมาก แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของการ มีความสามารถทักษะในการที่จะซ่อมแซมเครื่องบิน
อืม
มากว่า100 ปีแล้วฮะ
ครับ
แต่การพัฒนานั้นจำเป็นที่จะต้องอาศัยพลังอย่างมาก และการมีสนามบินนี่เองเนี่ย ตามปรัชญาของการมีสนามบินขนาดเล็กก็คือส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน เวลาที่เราจะรับส่งอวัยวะ
ครับ
นะครับ ในพื้นที่ห่างไกลเวลาในการที่เราจะทำให้การเจริญทางเศรษฐกิจก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยสนามบินขนาดเล็ก
สนามบินครับการคมนาคมต่างๆครับ
นะครับ ใช่รวมถึงล่าสุดสนามบิน ที่มีความคล่องตัวก็ช่วยในเรื่องของการดับไฟป่าด้วยครับผม
อืมครับคือช่วยในเรื่องของสิ่งที่เกิดภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติด้วย
ฮะ ใช่ครับ ครับ
อืมครับก็ตัวนี้เราไปทำงานอย่างไรบ้างอะครับไปดำเนินการวางแผนยังไงบ้างครับ
ฮะ การส่งเสริมแยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือการทำให้
ครับ
ประชาชนเนี่ย เข้าใจในเรื่องของบทบาทของสนามบิน ของประชาชน
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างที่สนามบินที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เราได้มีการจัดทำแอร์โชว์เนี่ย2ครั้งแล้วนะครับก็มี เครื่องบินขนาดเล็กเนี่ยนะครับมากมายทั้ง ทั่วประเทศและรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือมาเลเซียก็มาเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมการบินที่
ครับ
ต้องบอกว่าบางอย่างเนี่ยไม่ทราบแล้วก็อาจจะมองข้ามไปเนี่ยทำให้เติบโตและเข้มแข็งขึ้นอย่างที่สองก็คือช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะได้รับความนิยมมากแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยก็มีศักยภาพในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการบินนะอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ครับ ดูถ้าเกิดว่าเรามองไปในถึงเรื่องของนโยบายของภาครัฐเองหรือว่านโยบายของรัฐบาลเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเข้าไป support ในเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ ที่เรามีความรู้ความสามารถนะครับในเรื่องของการบินแล้วก็ต่อยอดไปถึงภาคประชาชนนั้นก็เรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของการคมนาคมเรื่องของโลจิสติกต่างๆนะครับขนส่งสินค้าอะไรพวกนี้ด้วยคนนี้เนี่ยอาจารย์เองเนี่ยฮะพอเวลาเราทำงานอะไรขึ้นมาเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ ครับ
อย่างอาจารย์เองอาจารย์ก็บอกว่าเวลาจะทำงานของอาจารย์เนี่ยมันคือเส้นทางที่ยากลำบากนะครับคนเราเวลาเดินทางไปเนี่ยเส้นทางยากลำบากเนี่ยก็มีความเหน็ดเหนื่อยแต่สิ่งสำคัญที่สุดเรามีปรัชญาชีวิตยังไงครับอาจารย์ที่เมื่อวันที่เราเจอปัญหาหรือวันที่เราเหนื่อยท้อแท้เนี่ยเรายังคงชัดเจนในเรื่องของอุดมการณ์ที่ตั้งเอาไว้กับปณิธานเพื่อแผ่นดินเนี่ยครับ
ที่จริงแล้วผมไม่ได้ชื่อปณิธานมาก่อนเลยนะครับ ผมอาจจะคิดว่าผมเป็นคนหนึ่งนะ
ครับ
ที่น่าจะประสบความสำเร็จ ตั้งแต่อายุประมาณ30เศษ
อืม
ปีนี้ผมอายุ 55ในช่วงนั้นเองนะครับผมได้เปลี่ยนชื่อ
ครับ
นะครับเป็นชื่อปณิธาน
อืม
มันเหมือนเป็น new chapter มันเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ของชีวิต
ครับ
ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนของชีวิตและผมรักแม่ผมมากแม่ผมชื่อประจวบผมก็เอาชื่อหน้าปอปลาเนี่ยมาเป็นชื่อนำ
ครับ
และผมคิดว่าบทเพลงความฝันอันสูงสุด นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง
อืม
แล้วเวลาผมเหนื่อยผมท้อแท้เป็นเรื่องธรรมดาของพวกเราทุกคนครับ
ครับ
ผมก็จะนึกถึงวลีคำว่าไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควรครับ
อืม อืมนี่คือจุดเริ่มต้นนะก็คือเหมือนว่าไม่ว่าจะทำอะไรขึ้นมาด้วยความรักสายใยรักจากคุณแม่ที่เรารักท่านนะครับอันนี้ก็เป็นความกตัญญูอย่างหนึ่งนะครับก็ถือได้ว่าเป็นคุณธรรมด้วยอย่างหนังสือในมือนี่คืออะไรครับอาจารย์
ครับ หนังสือในมือเนี่ยผมหยิบมาเพราะว่าอยากจะบอกว่าการที่เราได้ศึกษาพระราชดำรัสของล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับว่า
อืม
จะทำให้เรามีความเข้าใจและเรายึดถือว่า พระองค์ท่านสอนอะไรมากมายแก่ประชาชนของพระองค์ เมื่อเราได้ศึกษาเราก็จะมีความเข้าใจในเรื่องของหลักของคุณธรรม
ครับ
การดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องครับ
อืม ครับอันนี้ก็คือการน้อมนำหลักนะครับของพระองค์ที่ได้พระราชทานไว้ให้เราเห็นต่างๆอย่างมากมายเลยอย่างโครงการที่พระองค์ได้สร้างเอาไว้เนี่ย4,000กว่าโครงการตลอดพระชนชีพของพระองค์เนี่ยเราก็ได้เห็นเลยว่าทุกสิ่งอย่างนี้ทำเพื่อก่อให้เกิดทั้งการแก้ไขปัญหาการพัฒนาและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วย
ใช่
นะครับตรงนี้เนี่ยครับก็เข้ากันมาถึงเรื่องของหลักคุณธรรมในความพอเพียงเนี่ยอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยอธิบายคำว่าพอเพียงเพราะว่าบางคนเนี่ยตีความคำว่าพอเพียงเนี่ยผิดไปพอเพียงใครฐานะยากจนอยู่ก็ให้จนอยู่อย่างนั้นอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะอาจารย์ช่วยตีความให้หน่อย
คำว่าพอเพียง
ครับ
ก่อนจะพูดคำว่าพอเพียงผมอยากจะพูด คำว่าคุณธรรมก่อน
ครับ
คุณธรรมเนี่ยเป็นหลักพื้นฐานของ การพัฒนาเพื่อความยั่งยืน
ครับ
หรือที่เรียกว่า SDG ซึ่งผมสอนหัวข้อนี้ในระดับปริญญาเอก
อืม
คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ
และคำว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง คุณธรรม การพัฒนาเพื่อความยั่งยืนและการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง 3 คำนี้จะนำไปสู่ ความหมายของคำว่าพอเพียง
ครับ
พอเพียงต้องรู้ตน
อืม
รู้ตนเข้าใจตนก่อน
ครับ
สิ่งนี้ก็สิ่งที่ยากมากนะฮะ เพราะเราทำอะไรโดยที่เราไม่รู้ตัวเองมากมายเลยฮะแต่ถ้าเมื่อเรารู้ตัวเองรู้จุดตัวเองและสิ่งที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเพื่ออนาคต
ครับ
แล้วเราก็ประมาณตนได้ว่าเราจะทำยังไงแล้วเราสร้างพลังร่วมกันให้เกิดโมเมนตัมเพราะงั้น
อืม ครับ
การที่เรารู้จักเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมเพื่อให้เกิด มูลค่าเพิ่มนะครับมีความร่วมมือกันมีพันธมิตรร่วมกันนั่นก็คือทำให้สังคมงดงามงอกงามเป็นสิ่งที่ดีความพอเพียงไม่ใช่ว่าอยู่กับที่โดยไม่พัฒนาไม่ใช่ครับผม
ครับ อันนี้เราก็เป็นภาพการสะท้อนให้เห็นครับคุณผู้ชมครับจากบุคคลคุณธรรมต้นแบบนะครับที่ถือได้ว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงเนื้อหาสาระในการทำงานในการดำรงชีพเท่านั้นครับที่ดำรงตนอยู่ในหลักหัวข้อของคำว่าคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูรู้คุณครับแต่ว่าในเรื่องของความเป็นจิตอาสานั้นก็ยังต้องการที่จะทำเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยและสิ่งสำคัญที่สุดครับได้มีการน้อมนำหลักการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขมีความสุขทั้งตัวเองแล้วก็สร้างสังคมไทยให้มีความสุขด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่ได้มาพูดคุยกันขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ
ติดตามชมรายการ Talkative ซึ่งรายการนี้มีคำบรรยายแทนเสียง CC และเสียงบรรยายภาพ AD เพื่อคนพิการ ติดตามได้ทุกวันศุกร์ 18:05 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภา รวมถึงรายการที่น่าสนใจอื่น ๆ ได้ครบทุกความเคลื่อนไหวด้านนิติบัญญัติ ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TP Channel ไว้บนสมาร์ทโฟนของคุณได้ทั้งในระบบ iOS และ Android
พ่อแม่ชอบแกล้งผม เอาโทรศัพท์ผมมา
เด็กควรจะได้ออกกำลังกายอย่างน้อย 60 นาทีต่อวัน
กินข้าว อู้น่ากินจัง
เด็กควรจะได้กินอาหารตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับสุขภาพ
ราตรีสวัสดิ์ลูก ราตรีสวัสดิ์ลูก
เด็กควรนอนให้ครบ 9-12 ชั่วโมง
ทำไมพ่อกับแม่ชอบแกล้งผมทุกเรื่อง
แกล้งที่ไหนเขาทำตามสามเหลี่ยมสมดุล เด็กสมดุลด้วยสามเหลี่ยมสมดุล
คุณผู้ชมครับในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองนะครับเราอาจจะมองเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลของภาครัฐนะครับในการขับเคลื่อนให้เกิดสิ่งดีงามขึ้นมาภายในบ้านเมืองของเราครับแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับทุกภาคส่วนถือได้ว่ามีส่วนสำคัญยิ่งครับในการร่วมกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองครับไม่ใช่เพียงแค่การกำหนดนโยบายนะครับของภาครัฐบาล หรือว่าภาครัฐในการขับเคลื่อนในการทำงานต่างๆนะครับมุ่งสู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนครับภาคเอกชนเองก็ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับเราลองนึกดูนะครับว่าคนที่เข้าไปทำงานในระบบเอกชนในภาคเอกชนนั้นก็ถือได้ว่าเป็นกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ครับหากองค์กรมีคุณธรรมภาคเอกชนมีคุณธรรมนอกเหนือจากเรื่องของการที่จะทำให้พนักงานภายในองค์กรนั้นมีความสุขในการทำงานแล้วแต่ผมเชื่อนะครับว่าความสุขที่ได้จากการทำงานภายในองค์กรที่มีคุณธรรม พนักงานนั้นเขาจะสามารถที่จะนำคุณธรรมที่เกิดขึ้นภายในองค์กรส่งต่อภายในชุมชนและสังคมได้ครับวันนี้ครับมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรคุณธรรมมาฝากกันไปติดตามชมครับ
ธุรกิจของสามมิตรมอเตอร์เราเนี่ย เราก่อตั้งมาปีนี้ก็เข้าปีที่ 63 แล้วเราต้องการที่จะมุ่งมั่นสร้างสรรค์สินค้าเราให้มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งก้าวเข้าไปสู่ในระดับสากลได้ใช้สโลแกนคอนเซ็ปต์ว่า คงทนคุ้มค่าปลอดภัยก็หมายถึงว่าสินค้าเราเนี่ยมันเป็นพวกรถบรรทุกดังนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความรุนแรงดังนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญของความปลอดภัย นี่ความปลอดภัยมันก็จะโยงเข้าสู่พนักงานของเรา ต้องมีความปลอดภัยเราก็ยึดมั่นมาตลอดว่าถ้าพนักงานก้าวเข้ามาเราต้องดูแลเขาเหมือนเป็นครอบครัวของเราครอบครัวของเราต้องการอะไรบ้างความสุขความมั่นคงที่สามารถที่จะไปเลี้ยงดูครอบครัวเขาได้การมีพนักงานอยู่ 2,000 กว่าคนการดูแลเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยมีความสุขมีความมั่นคงมีความมั่นใจรักองค์กรแล้วเนี่ยมันก็จะถ่ายออกมาในรูปของการทำงานที่มีประสิทธิภาพ เพราะบางครั้งถ้าเราไม่ทำมาถึงก็เอาแต่งาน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 เขาจะมีความรู้สึกบางครั้งก็จะต่อต้านจิตใจการถูกบังคับให้ทำงานอยู่ตลอดเวลามันก็เครียดมันก็ส่งผลกับตัวคุณภาพสินค้าเพราะการทำงานทำคุณภาพสินค้าเนี่ยมันก็เป็นศาสตร์อันหนึ่งนะอย่างเวลาผัดกับข้าวร้านค้าถ้าบางคนแบบเอาใจใส่หน่อยวิถีพิถันในการผัดเนี่ยรสชาติก็ออกมาดีแต่ถ้าบางคนมาถึงโยนโยนโยนผัดผัดมันก็ออกมาก็ไม่ดี
สามมิตรเราส่งเสริมด้านคุณธรรมทั้ง 4 มิติ พอเพียง มีวินัยสุจริตและจิตอาสา เราก็มาบูรณาการกิจกรรมเราทั้งหมดเนี่ยค่ะให้สอดคล้องกับบริบทขององค์กร พนักงานผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ของสามมิตรนะคะดังนั้นผู้ชายยังมีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อเรื่องของบุหรี่เหล้าเรื่องของสุขภาพจะไม่ดี พี่ก็เลยต้องเอากิจกรรมต่างๆ มาดูแลเรื่องของสุขภาพ ส่งเสริมให้พนักงานเลิกบุหรี่ ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพนะคะเกี่ยวกับNCD ลดความเสี่ยงนะคะเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และก็อื่นๆ ซึ่งเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องจนได้ผลลัพธ์คนที่สามารถเลิกบุหรี่ได้100 กว่าคนตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ในส่วนของคุณธรรมเรื่องของพอเพียง อยากให้พนักงานเนี่ยให้ความสำคัญกับรายได้ของเขา เรื่องของอาหารการกินของเขา เรื่องสุขภาพของเขา ดังนั้นเรามีริมรั้วอยู่แล้ว มีพื้นที่ให้เขาได้ปลูกผัก เพื่อให้เป็นครัวของพวกเขากันเอง ไม่ว่าจะเป็นปลูกกล้วยปลูกมะละกอ ปลูกที่เขาอยากกินนะคะเขาอยากกินอะไรเขาก็ปลูกอย่างนั้น ซึ่งเราขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปี 60 จนถึงณปัจจุบัน ในส่วนของวินัยอย่างที่บอกค่ะเราส่งเสริมพนักงานเราดูแลสุขภาพ มันเป็นการส่งเสริมวินัยอีกด้านหนึ่ง รวมถึงการดูแลตัวเองในระหว่างทำงานด้วย ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญกับพนักงานสามมิตร เราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าพนักงานเราดูแลตัวเองดี มีวินัยในการทำงาน มันจะปลอดภัยจากการทำงานด้วยอุบัติเหตุก็จะลดลง เราเลยได้เป็นองค์กรต้นแบบของศูนย์คุณธรรมเองนะคะในภาคธุรกิจเราเป็นต้นแบบ1ใน 50 องค์กรทั่วประเทศ เราเป็นต้นแบบในเรื่องการส่งเสริมให้พนักงานเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเป็นหนึ่งองค์กรต้นแบบของสมาคมพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ที่ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของบุหรี่นะคะแล้วก็เป็นต้นแบบอีกหลาย ๆ แบบที่เราเชื่อว่าหลาย ๆ องค์กรน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต
ดีใจครับเพราะอยู่บริษัทนี้มาเกือบ 30 ปีแล้ว กิจกรรมดีๆ อย่างเงี้ยทั้งปลูกต้นไม้อยากจะปลูกแบบให้มันร่มรื่นมามีกิจกรรมอย่างนี้ทางบริษัทก็สนับสนุนส่วนหนึ่งแล้วก็มาทำเองแล้วก็ลงมือดูแลเองก็รู้สึกสบายใจดีขึ้นเยอะเลยครับ
ถ้าเราอยู่กันแบบเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยเพราะสามิตรเราคุณพ่อก็คนจีนนะฮะมาจากเมืองจีนเรื่องของคุณธรรมเนี่ยเขาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาก็จะปลูกฝังมา แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เราโตมาได้ก็เพราะว่า พนักงานดังนั้นเราก็อย่าทอดทิ้งเขาเราต้องดูแลเขาให้โตไปพร้อมกับสามิตร
คุณผู้ชมครับสังคมโลกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างมากมายด้วยครับในความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้นะครับผมเชื่อครับว่าในเรื่องของคุณธรรมนั้นจะสามารถเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีเลยล่ะครับไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์ใดๆเกิดขึ้นมาก็ตามเกิดขึ้นมาภายในครอบครัวเกิดขึ้นมาภายในชุมชนในสังคมหรือว่าเกิดขึ้นมาภายในประเทศชาติบ้านเมืองครับคุณธรรมจะสามารถทำให้วิกฤตการณ์ต่างๆคลี่คลายไปได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับย้อนกลับไปเมื่อ3ปีก่อนที่เกิดโรคระบาดร้ายแรงโควิด -19 นั้นก็ถือได้ว่าด้วยความเป็นคุณธรรมเนี่ยนะฮะที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีอันนี้ก็เป็นตัวอย่างดีๆนะครับของการนำคุณธรรมนั้นไปใช้ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆได้ครับเรื่องราวดีๆแบบนี้มีอยู่มากมายนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปสัมผัสได้ครับที่แอปพลิเคชันมรทัศน์ของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับเป็นเรื่องราวดีๆนะครับในการถอดรหัสคุณธรรมในพื้นที่ต่างๆครับพื้นที่ชุมชนเขาอยู่รวมกันอย่างไรเกิดปัญหาทำไมเขาช่วยกันแก้ไขปัญหาได้และยังรวมไปถึงเขามีแนวคิดอย่างไรครับในการที่จะพัฒนาต่อยอดให้ชุมชนของเขานั้นเป็นชุมชนที่ปลอดภัยเป็นชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืนได้รวมไปถึงสาระเนื้อหานะครับที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นได้มีการบรรจุเอาไว้ลองเข้าไปดูกันครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญนะครับที่จะมาตอบคำถามกับเราครับว่าคุณธรรมหลากหลายคนมองว่าเป็นนามธรรมท่องจำกันไปแต่ว่าคุณธรรมคือพฤติกรรมที่ดีงามที่สะท้อนออกมาทำให้ตัวเราเองมีความสุขและสังคมนั้นอยู่กันร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขได้ลองเข้าไปสัมผัสกันดูที่แอปพลิเคชันมรทัศน์ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและทางทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ